มาอีกแล้วเหรียญกาญจนาพารวยเหรียญชุดนี้รับซื้อ 19,000 บาทใครมีเอามาขายผมได้นะครับ
สวัสดีครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามกาน้ำชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลอง add ไลน์ ID มาเลยนะครับ @bank0840721303 นะครับหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรียาร้านเปิดทุกวันนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับพบกับรายการมาเรียนรู้ไปด้วยกันยามเช้ากับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณทางช่องทางนี้นะครับช่องทางแฟนเพจ Facebook แบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณ FC ครับสวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับใครเข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับวันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเหรียญกาญจนาครับเป็นเหรียญชุดนี้ครับเป็นเหรียญชุดนี้ที่มีพี่ท่านหนึ่งได้ดูคลิปเหรียญกาญจนาภิเษกแล้วได้ส่งเหรียญชุดนี้มาขายครับรับเงินสูงสุดถึง 19,000 บาทครับนี่ครับนี่คือเหรียญกาญจนาภิเษกพี่เขาได้ดูคลิปของผมแล้วไปค้นแล้วเจอเหรียญพวกนี้ครับมาขายรับเงิน 19,000 บาทครับพี่ๆท่านใดครับมีเหรียญกาญจนาภิเษกอยู่ที่บ้านรบกวนกด1กดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับท่านใดครับ มีเหรียญกาญจนาภิเษกอยู่ที่บ้านกด1กดหัวใจรัวๆมาครับเพราะเหรียญของท่านอาจจะทำให้ท่านได้รับเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านเลยนะครับถ้าทุกท่านดูตามแบบตามคลิปที่ผมบอกนะครับมาครับมาครับขอทักทายก่อนนะฮะสวัสดีพี่ซันนี่ครับ สวัสดีพี่มิตร FD จากไต้หวันฮะสวัสดีพี่สิริภพครับ XC จากนิวยอร์กครับสวัสดีพี่คนรักครับสวัสดีพี่วิมลครับสวัสดีพี่อัจพลครับสวัสดีพี่พัชชาครับสวัสดีพี่ซันครับ สวัสดีพี่วุฒิฮะสวัสดีพี่สุขครับสวัสดีพี่นงนิดครับสวัสดีพี่นรงค์สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับท่านใดเข้ามาแล้วขอคนละไลค์คนละแชร์ครับถ้าบ้านใดครับมีพวกนี้ครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆดูเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องนะครับเครื่องลายคามนะครับนี่เครื่องกระเบื้องแบบนี้ ถ้วยชามเบญจรงค์ครับแบบนี้นะฮะผมยินดีรับซื้อนะครับไม่ว่าจะเป็นกระปุกเป็นชามเป็นช้อนนะฮะท่านอาจจะได้รับเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านนะครับสำหรับเครื่องกระเบื้องนะฮะนี่กาน้ำชาแบบนี้ครับปั้นน้ำชาไม่ว่าจะเป็นใบใหญ่ใบเล็กนะครับแล้วก็ใบเล็กแบบนี้นะฮะรับซื้อครบทุกสีนะครับใครมีนะครับแบบนี้เอามาขายผมได้ใครมีแบบนี้เอามาขายผมได้ครับแบบนี้สภาพสมบูรณ์ใบหนึ่งหลักหมื่นนะบอกเพื่อนๆพี่ๆนะครับแบบนี้สภาพสมบูรณ์ผมรับซื้อใบหนึ่งหลักหมื่นนะครับใครมีแบบนี้ add ไลน์ ID เข้ามาได้นะตามหน้าจอเลยครับเครื่องเงินครับเพื่อนๆเดี๋ยวขอวางก่อนเดี๋ยวแตกเครื่องเงินครับไม่ว่าจะเป็นขันเงินนะครับนี่เดี๋ยวหยิบให้ดูครับขันเงินพานเงินแบบนี้ครับนี่ขันเงินแบบนี้ผมยินดีรับซื้อครับนี่ขันเงินพานเงินครับเข็มขัดเงินผมยินดีรับซื้อให้ราคาดีมากกว่าร้านทองและโรงรับจำนำแน่นอนบ้านใดมีเครื่องเงินครับ นึกถึงผมครับแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณบางชิ้น ราคาชิ้นหนึ่งเป็นแสนเป็นล้านนะ บางชิ้นราคาชิ้นหนึ่งเป็นแสนเป็นล้านนะครับ นี่ชุดนี้ครับชุดนี้ซื้อพี่ท่านหนึ่งมาเมื่อคืน ซื้อพี่ท่านหนึ่งมาเมื่อคืน รับเงินเกือบแสนนะ ชุดแบบนี้นะครับ รับเงินเกือบแสนนะครับ ใครมีนะครับแบบนี้นะฮะ add ไลน์ ID ตามหน้าจอแล้วส่งรูปมาได้ add ไลน์ ID ตามหน้าจอแล้วลองส่งรูปมาได้ครับเผื่อเพื่อนๆอาจจะรับเงินแสนเงินล้านนะสำหรับเครื่องเงินครับ เครื่องเงินถมด้วยทองแบบนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นงานใหม่งานเก่าเรารับหมดบอกเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานใหม่งานเก่าเรารับหมด สามารถมาแลกเป็นเงินแสนเงินล้านได้นะ ใครมีแบบนี้นะ ผมเคยเจอบางบ้านนะครับ ผมซื้อทีเดียวนะครับ13 ล้าน ผมเคยเจอบางบ้านนะครับ ซื้อทีเดียว 13 ล้านครับสำหรับเครื่องเงินแบบนี้นะ ใครมีของแบบนี้อยู่ที่บ้าน นึกถึงผมครับ ใครอยากจะเดินทางมาหาผมถึงที่ร้านครับ ร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่าน capture หน้าจอไปจ้ะ capture หน้าจอไปจ้ะนี่คือแผนที่ครับมาครับมาครับ พี่ๆท่านใดครับ ที่บ้านพี่ๆท่านใดมีพระเครื่องพระบูชานะครับ อยากจะแบ่งให้ผมเช่าบูชา ไม่ว่าจะเป็นองค์เล็กแบบนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นองค์เล็กแบบนี้ หรือจะเป็นองค์ใหญ่แบบนี้ครับ9 นิ้ว 5 นิ้ว มากกว่า 9 นิ้วเรารับหมดเลยนะ ใครมีพระบูชานะครับ บางหลวงพ่อต้องบอกนะ องค์หนึ่งเป็นแสนเป็นล้านนะครับ บางหลวงพ่อองค์หนึ่งเป็นแสนเป็นล้านนะครับ ใครมีพระบูชาเดี๋ยวหยิบให้ดูเดี๋ยวผมหยิบให้ดูรอแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ อย่างนี้นี่ทุกท่านดูครับนี่ พระบูชาสมเด็จโตแบบนี้ครับ พระบูชาสมเด็จโตแบบนี้ครับ นี่ใครมีแบบนี้ผมรับเช่า เนี่ยอย่างเงี้ยสตาร์ทที่องค์หนึ่ง3-4 หมื่นแบบนี้นะครับสตาร์ทที่องค์หนึ่ง3-4 หมื่นบาทนะครับสำหรับพระบูชานะใครมีพระบูชาพระเครื่อง มีแล้วอยากจะแบ่งให้ผมเช่าบูชาเนี่ย add ไลน์ ID เข้ามาได้ อันนี้สร้างปีพศ 2515 ครับ ถ้าเป็นไซส์ใหญ่ผมรับเช่าองค์หนึ่งเป็นแสนนะ ถ้าเป็นไซส์ใหญ่นะครับ ผมรับเช่าองค์หนึ่งเป็นแสนนะครับ ใครที่มีพระบูชาแบบนี้ อยากจะแบ่งให้ผมเช่าบูชา ไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่ออะไร ลองถือมาที่ร้านครับ หรือเดินทางมาหาผมถึงที่ร้านครับ นี่เดี๋ยวให้ดูไหนๆหยิบพระบูชาแล้วครับ ผมเนี่ยชอบเป็นคนที่ชอบสะสมพระบูชาครับ นี่อ่ะทุกท่านดูครับนี่ อย่างนี้ครับ อย่างนี้เขาเรียกว่าพระยุครัชกาลครับ อย่างนี้เขาเรียกว่าพระยุครัชกาลครับ แบบนี้นะฮะต้องบอกทุกท่านเลย ราคาเนี่ยองค์หนึ่ง5,000 10,000 15,000 20,000ขึ้นอยู่กับศิลป์ขึ้นอยู่กับพุทธศิลป์นะครับ ขึ้นอยู่กับเนื้อขึ้นอยู่กับสภาพ พระบูชานี่ต้องเล่นหนาๆต้องเล่นหนาๆแบบนี้ครับ ถ้าหนาๆแบบนี้มีราคาใครที่มีพระเครื่องพระบูชา อยากจะแบ่งให้ผมเช่าบูชา add ไลน์ ID เข้ามาได้ครับ หรือเดินทางมาหาผมได้ถึงที่ร้านครับ ร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านครับ มาครับมาครับ มีคนถามว่า <coughs> ขออภัยนะครับ ยังรับซื้ออยู่ไหมไลน์ไปหลายเดือนแล้วไม่เห็นอ่าน พี่จ๋าน้องอ่านไลน์ทุกวันผมอ่านไลน์ทุกวันครับ มาครับมาครับใครที่ส่งไลน์มาแล้วผมเปิดอ่านแล้วผมไม่ได้ตอบแสดงว่าของของท่านยังไม่มีราคาฟังให้ดีนะครับพี่ๆท่านใดครับที่ผมเปิดอ่านไลน์ของท่านแล้วแล้วผมไม่ได้ตอบกลับแสดงว่าของของท่านยังไม่มีราคา ย้ำให้ฟังอีกหนึ่งรอบครับผมเปิดไลน์อ่านเนี่ยตอบกลับเฉพาะที่สนใจจะรับซื้อเท่านั้นใครที่ผมเปิดอ่านแล้วไม่ตอบกลับแสดงว่าผมยังไม่รับซื้อนะครับเอาเป็นว่าเราเข้าใจตรงกันตามนี้นะมาเรามาดูนี่กันดีกว่าครับ นี่คือเหรียญพระราชพิธีกาญจนาภิเษกครับที่มีพี่ชุดหนึ่งที่มีพี่ท่านหนึ่งได้ส่งเหรียญชุดนี้มาครับแล้วรับเงินถึง 19,000 บาทครับใครมีเหรียญกาญจนากด1กดหัวใจรัวๆมาครับใครที่มีเหรียญกาญจนากด1กดหัวใจรัวๆมาครับนี่ระหว่างรอเพื่อนๆมีอะไรมาให้ดูครับนี่ครับนี่คือเหรียญหลวงพ่อแดงครับนี่คือเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐครับซ้ายมือคือเหรียญพระพุทธชินราชครับนี่อินโดจีนนี่เหรียญรุ่นเหรียญกับพระอันเนี้ยสร้างรุ่นเดียวกันเหรียญกับพระอันเนี้ยสร้างรุ่นเดียวกันแต่บางเหรียญมีราคาพระเครื่องแบบนี้รูปหล่อบางองค์ก็มีราคานี่แบบนี้นะครับสตาร์ทที่องค์หนึ่งเป็นหมื่นนะสตาร์ทที่องค์หนึ่งเป็นหมื่นนะครับแบบนี้ก็สตาร์ทที่เหรียญหนึ่งหลายๆพันนะครับเหรียญหนึ่งหลายๆพันถึงหลายๆหมื่นนะใครที่มีเหรียญพวกนี้ครับดูใครที่มีพระเครื่องสังเกตครับแบบที่ผมบอกเพราะพระเครื่องบางองค์เปลี่ยนเป็นเงินแสนเงินล้านได้เปลี่ยนเป็นเงินแสนเงินล้านได้มามีคนถามคำถามอ่ะพี่จ๋า พี่จ๋าตอบพี่คนนี้เขาหน่อย ตอบพี่เขาหน่อยพี่แกรับซื้อจริงไหมคะใครมีใครเคยแลกกับแกไหมคะพี่ลืมแล้วครับพี่จ๋ารบกวนช่วยตอบพี่ลืมแล้วให้น้องหน่อยช่วยตอบพี่ลืมแล้วให้น้องหน่อยครับว่าเฮ้ยผมรับซื้อจริงหรือเปล่าพอดีผมอยากให้พี่เขาได้คำตอบจาก FC อยากได้คำตอบจาก FC ครับเพราะนี่อ่ะขึ้นนี่ตามหน้าจอให้ดูพี่ลืมแล้วครับใครที่เคยซื้อของกับผมมีใครเคยขายให้ผมบ้างมีใครเคยมาที่ร้านบ้างมีใครเชื่อใจผมบ้างกดพิมพ์ยืนยันให้น้องเลยครับกดพิมพ์ยืนยันให้น้องเลยครับเพราะผมไม่อยากให้หลายๆท่านหลงผิดบอกเลยนะครับผมไม่อยากให้หลายๆท่านหลงผิดนำเหรียญพวกนี้ไปใช้ครับเพราะเหรียญบางเหรียญมีราคาเพราะเหรียญบางเหรียญโคตรของโคตรมีราคาครับนี่ครับนี่คือเหรียญหลวงพ่อเงินครับกับอันนี้เป็นเหรียญเม็ดแตงหลวงปู่ทวดครับเช่าหาได้เกือบทุกวันนี่เพื่อนๆพี่ๆดูท่านใดมีพระเครื่องครับท่านพี่ๆท่านใดมีพระเครื่องครับผมยินดีรับซื้อสวัสดีพี่พายนครับจากสระบุรีครับผมยินดีรับเช่าครับนี่เม็ดแตงหลวงปู่ทวดพระเก่าพระใหม่นะครับผมรับหมดพระเก่าพระใหม่ผมรับหมดเลยใครมีแบบนี้ฮะผมยินดีรับเช่าให้ราคาที่ยุติธรรมแน่นอนรับประกันท่านรับเงินสดกลับบ้านเต็มจำนวนแน่นอนครับรับเงินสดกลับบ้านเต็มจำนวนแน่นอนนี่คือพระเครื่องครับนี่อันดับต่อไปครับเป็นพระทองคำครับเป็นพระทองคำที่ผมบอกเพื่อนๆเนี่ยว่าใครมีพระทองคำนะครับผมยินดีรับซื้อยินดีรับเช่า ให้ราคาดีมากกว่าร้านทองและโรงรับจำนำแน่นอนฟังให้ดีครับผมยินดีรับเช่าให้ราคาดีมากกว่าร้านทองและโรงรับจำนำแน่นอนเอามาครับใครมีพระเครื่องแบบนี้ผมยินดีรับเช่าหลวงพ่อโสธรรุ่นนี้ครับรุ่น80ปีกรมตำรวจถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่ขัดเงากล่องครบใบครบผมรับ 130,000 บาทนะครับ ถ้าเป็นขัดเงาพิมพ์ใหญ่กล่องครบใบครบผมรับเช่าที่ 130,000 บาทนะครับใครที่มีพระเครื่องนะครับพระทองคำพระบูชามีแล้วอยากจะขายเอามาได้ครับนี่ร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านนี่มีพระแบบนี้ครับมีพระแบบนี้เอามาได้เลยนี่จะเป็นเหรียญใหม่เหรียญย่อยพระย่อยอะไรพวกเนี้ยเรารับหมดรับเช่าตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักล้านครับรับเช่าตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักล้านครับนี่เอามานี่อันนี้หลวงปู่ทวดก็มาทีเป็นถุงๆแบบนี้ครับมาทีเป็นถุงๆแบบนี้ครับนี่ผมยินดีรับเช่านะผมยินดีรับเช่านี่อันนี้โสธร80 ปีกรมตำรวจครับแบบนี้เอามาขายได้แบบนี้เอามาแลกเงินสดได้ครับใครที่มีนะฮะไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับพระเก่าพระใหม่นะฮะผมรับเกือบหมดนี่25พุทธศตวรรษครับนี่เนื้อชินครับแบบนี้ราคายังเยอะมากๆแบบนี้ราคายังไม่แพงนุ่นด้วยจำนวนการสร้างที่เยอะมากๆทำให้พระพวกนี้นะครับ พอขายได้แล้วตอนนี้ใครมีพระเครื่องนะครับแล้วอยากจะขายแอดไลน์ ID หรือเดินทางมาหาผมได้ถึงที่ร้านครับมาครับมาครับกราบขอบพระคุณนะครับพี่ๆทุกท่านครับกราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านครับนี่พี่ดูจ๋า พี่จ๋าดูครับนี่รับซื้อครับผมเคยส่งไปแล้วนี่อ่ะพี่ดูตามหน้าจอเลย เคยไปแล้วขายได้ครับซื้อจริงแกไม่โกหกครับนี่อ่ะพี่ผมอ่ะไม่อยากยืนยันด้วยตัวผมเองว่าผมซื้อจริงหรือเปล่าให้พี่ๆ FC ของผมที่ดูอยู่ตอนนี้มีคนดู 1,200 ท่านให้พี่ๆช่วยพิมพ์เม้นยืนยันครับมาครับนี่พี่ตุ๊กติ๊กครับรับซื้อจริงไปที่ร้านมาแล้วนี่พี่สุรศักดิ์พิโรธพี่ชายที่น่ารักครับมาครับนี่ครับพี่แต้มครับนี่พี่แต้มหรือพี่ตั้มครับพี่เขาคนจริงที่สุดแล้วนี่ฮะนี่พี่เลอศักดิ์ครับนี่กราบงามๆครับกราบขอบพระคุณพี่เลอศักดิ์ครับนี่ครับไปขายกับผมมา2 รอบแล้วนี่พี่จ๋าดูมันเยอะแยะมากมายจริงๆมันเยอะแยะมากมายจริงๆไม่อยากจะเดี๋ยวจะหาว่าเรามาโฆษณาตัวเองเดี๋ยวจะหาว่าเรามาโฆษณาตัวเองครับไปครับไปนี่ดีกว่ามา นี่ว่าเรามาดูเหรียญนี้กันดีกว่าครับใครที่มีเหรียญแบบนี้ดูสังเกตครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับขอคนละไลค์คนละแชร์ครับใครที่มีเหรียญแบบนี้สังเกตดูตามแบบที่ผมบอกเผื่อเพื่อนๆพี่ๆอาจจะรับเงินหมื่นเงินแสนนะนี่คือเหรียญต่างประเทศครับฝากอีกหนึ่งอย่างครับนี่คือเหรียญต่างประเทศที่ผมบอกเพื่อนๆพี่ๆว่าใครมีเหรียญพวกนี้ผมรับซื้อใครที่มีเหรียญพวกนี้ผมรับซื้อให้ราคาดีแน่นอนเหรียญแบบนี้สตาร์ทที่เหรียญละ 2,500 ถึงเหรียญละ 300,000 บาทครับฟังไม่ผิดแน่นอนครับเหรียญละ 2,500 ถึงเหรียญละ 300,000 บาทใครที่มีเหรียญต่างประเทศแบบนี้มีราคาบอกเลยใครที่มีเหรียญต่างประเทศแบบนี้มีราคาและสามารถขายได้และ สามารถเปลี่ยนเป็นเงินได้บางเหรียญขายได้ 300,000 บางเหรียญขายได้ 5,000 บางเหรียญขายได้ 10,000 แล้วแต่เหรียญครับแล้วแต่เหรียญใครที่มีเหรียญแบบนี้ดูครับ capture ไว้ดูครับแล้วมีแล้วเอามาขายมีแล้วเอามาขายครับผมยินดีรับซื้อให้ราคาที่ยุติธรรมแน่นอนมารับเงินสดไปมาเอาเงินสดจากที่ผมไปครับใครที่บอกว่าผมปั่นราคาไม่ต้องดูกดเลื่อนไปครับกดเลื่อนไปไม่ต้องดูครับแต่ใครที่คิดว่าผมพูดจริงทำจริงกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยครับ กดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยครับนี่เหรียญจีนแบบนี้มีราคาครับมาเรามาดูนี่กันดีกว่าครับนี่คือเหรียญชุดนี้ครับที่พี่เขาส่งไปรษณีย์มาขายแล้วรับเงินถึง 19,000 บาทครับพี่ๆท่านใดมีเหรียญแบบในรูปอยู่ที่บ้านครับพี่ๆท่านใดมีเหรียญแบบในรูปอยู่ที่บ้านหรือว่าอยากจะรู้ว่าเหรียญแบบนี้ทำไมถึงขายได้ 19,000 บาทรบกวนกด9กดหัวใจรัวๆให้ผมเลยครับพี่ๆท่านใดมีเหรียญแบบนี้กด9กดหัวใจรัวๆมาครับมาครับมาครับเราจะได้รู้นะว่าเฮ้ย ไอแบบนี้มันสามารถขายได้จริงนะบางคนบอกว่าผมมโนไปเองไม่มโนหรอกครับผมใช้เงินสดซื้อผมใช้เงินสดของผมซื้อครับ <coughs> ไม่รู้จะมโนไปทำไมครับแบบนี้ใครมีเอามาขายผมแบบนี้ใครมีเอามาขายผมอันนี้ 19,000 บาทครับอันนี้เป็นเหรียญหมุนเวียนนะไม่ใช่เหรียญตัวอย่างนะครับพี่สุริรัตน์ครับอันนี้เป็นเหรียญหมุนเวียนที่เพื่อนๆพี่ๆใช้จ่ายในชีวิตประจำวันแต่ทุกท่านครับแต่ทุกท่านหรือ 1,100 ท่านนะที่นี้ไม่เคยสังเกตหรือว่า FC ของผมที่ดูของผมแล้วตอนนี้เริ่มมีคนสังเกตกันเยอะแยะมากมายครับเริ่มมีคนสังเกตกันเยอะแยะมากมายว่าเฮ้ยทำไมเหรียญแบบนี้มันขายได้ทำไมเหรียญแบบนี้มันขายได้นี่คือเหรียญ10 บาทครับ นี่คือเหรียญ10 บาทพระราชพิธีกาญจนาภิเษกปีพ.ศ. 2539 เหรียญ4เหรียญนี้มาแลกเงินสดกลับบ้านไปถึง 19,000 บาทครับดูนะครับท่านใดมีเหรียญ10 บาทกาญจนาภิเษกรุ่นนี้หยิบขึ้นมาครับ หยิบขึ้นมาครับเผื่อเพื่อนๆพี่ๆอาจจะโชคดีดูนะครับใครที่มีเหรียญกาญจนาภิเษกดูและสังเกตดูและสังเกตตามแบบที่ผมบอกใครมีเอามาแลกได้ใครมีเอามาแลกได้ครับนี่ครับดูนะครับจิบเหรียญ10ขึ้นมาแล้วหมุนนะฮะทุกท่านเห็นอะไรไหมครับเห็นไหมครับพระเศียรกาญจนาเนี่ยเอียงลงมาเกือบกลับเห็นไหมครับถ้าแบบนี้มีราคาถ้าเป็นพระเศียรเอียงแบบนี้มีราคาสตาร์ทที่เหรียญหนึ่งประมาณถ้าสภาพใหม่ผมรับซื้อ 1,000 แต่ถ้าเป็นสภาพเก่าเหรียญหนึ่ง200 ถึง 300 บาทนะครับดูนะครับแบบนี้เรียกว่าแบบพระเศียรเอียงดูนะฮะค่อยๆดูครับพระเศียรเอียงขายได้มาอันนี้ครับอันนี้ครับนี่ดูครับนี่อันนี้เป็นเหรียญ10 บาทครับนี่แต่ดูครับอันนี้เป็นแบบพระเศียรกลับทุกท่านเห็นไหมครับอันนี้เป็นแบบพระเศียรกลับใครที่มีเหรียญ10 บาทพระเศียรกลับแบบนี้สภาพเก่าอันละ500ครับสภาพเก่าอันละ500สภาพใหม่เหรียญละ 3,000 บาทครับพี่เขาได้ดูคลิปผมแล้วพี่เขาไปหาเจอเหรียญ12เหรียญนี้มาก่อนแรกเหรียญ12อันนี้มาก่อนครับ เหรียญ10 2อันนี้มาก่อนแต่พี่เขาบอกว่าที่บ้านฉันยังมีเหรียญอีกเดี๋ยวพี่กลับไปรื้อดูว่ามันจะมีอีกหรือเปล่าที่คุณแบงค์ตามหาเหรียญอันนี้ครับพี่เขาได้เจอเหรียญนี้มาเป็นอันต่อไปครับนี่คือเหรียญ50 ตังค์ครับพระราชพิธีกาญจนาภิเษกปีพ.ศ. 2539 พี่จ๋า 1,200 ท่านเนี่ยกดไลค์กดแชร์ให้น้องหน่อยกดไลค์กดแชร์รัวๆให้น้องหน่อยครับพี่กดไลค์กดแชร์นิ้วโป้งของท่านเนี่ยนี่นิ้วโป้งแบบนี้ครับนิ้วโป้งของทุกท่านไม่สึกแน่นอนเชื่อผมไม่สึกแน่นอนครับกดไลค์กดแชร์รัวๆเป็นกำลังใจเป็นค่าครูให้กันครับเป็นกำลังใจเป็นค่าครูให้กันใครกดไลค์กดแชร์ขอให้รวยใครกดไลค์กดแชร์ขอให้รวยครับนี่คือเหรียญ50 ตังค์กาญจนาภิเษกปีพ.ศ. 2539 มีคนบอกว่าผมมีทางเดียวกันทางเดียวไม่แพงครับพี่ทางเดียวยังไม่แพงครับดูนะครับใครที่มีเหรียญแบบนี้หยิบขึ้นมาแล้วหมุนครับหยิบขึ้นมาแล้วหมุนเห็นไหมครับเหรียญนี้เป็นเหรียญกาญจนาแบบพระเศียรกลับเหรียญแบบนี้มันหลงอยู่ตามกระปุกของทุกท่านตามบ้านของทุกท่านใครที่มีเหรียญกาญจนาแบบนี้ดูและสังเกตครับดูและสังเกตถ้าเป็นแบบพระเศียรกลับแบบนี้มีราคาทุกท่านดูนะครับถ้าเป็นแบบพระเศียรกลับแบบนี้มีราคาครับใครมีแบบนี้เอามาขายผมได้สภาพใหม่ๆเหรียญหนึ่ง 1,500 ครับสภาพใหม่ๆเหรียญหนึ่ง 1,500 ครับดูสังเกตมีคนบอกว่าที่บ้านมีเยอะดูและสังเกตตามแบบที่ผมบอกนะครับดูและสังเกตตามแบบที่ผมบอกเผื่อเพื่อนๆพี่ๆอาจจะพลาดนะดูนะครับรับแต่แบบพระเศียรกลับนะพระเศียรตรงยังไม่มีราคานะครับนี่คือ3เหรียญกาญจนาภิเษกครับแล้วพี่เขาได้ไปรื้อเจอเหรียญเหรียญนี้ครับนี่คือเหรียญที่ระลึกของในหลวงรัชกาลที่9ครองราชย์25 ปีครับมองผิวเผินก็จะเหมือนกับเหรียญธรรมดาทั่วไปแต่เพื่อนๆดูครับหน้าเหรียญเขียน400 บาทเอาเป็นว่าพี่ๆท่านใดครับพี่ๆท่านใดนะที่นี้ทั้ง 1,300 ท่านครับท่านใดเอาไม่หลอกตัวเองนะท่านใดไม่เคยเห็นเหรียญ400 บาทรบกวนกด5กดหัวใจรัวๆมาครับท่านใดครับไม่เคยเห็นเหรียญ400 บาทเหรียญนี้มีหน้าเหรียญ400 บาทครับรบกวนกด5กดหัวใจรัวๆมาครับนี่ครับแบบนี้ขายได้จริงแบบนี้อันละหมื่นกว่านะจ๊ะแบบนี้อัน16,000นะครับใครที่มีเหรียญแบบนี้ผมรับซื้อแน่นอนครับมีคนบอกว่ามีเยอะเลยดูนะครับดูแล้วสังเกตตามแบบที่ผมบอกใครที่ไม่เคยเห็นเหรียญ400ห้ามโกหกตัวเองใครโกหกตัวเองขอให้มือกุดพูดเล่นห้ามโกหกตัวเองครับหรือว่าถ้าเกิดใครพอมีเวลาแล้วสละเวลาได้รบกวนครับกด5กดหัวใจรัวๆมาครับกด5กดหัวใจรัวๆมาครับนี่คือเหรียญ400 บาทที่ระลึกของราช25 ปีออกเมื่อปีพ.ศ. 2514 เหรียญนี้ผมตีราคาให้พี่เข้าไปถึง 16,000 บาทครับ 16,000 บาทจากหน้าเหรียญ400อ่ะทุกท่านดูนะครับจากหน้าเหรียญตรงนี้เขียนว่า400 บาทแปลเปลี่ยนไปถึง 16,000 บาทครับแปลเปลี่ยนไปถึงเงิน 16,000 บาทใครที่มีเหรียญแบบนี้สังเกตครับ สังเกตดูตามแบบที่ผมบอกพี่ๆอาจจะโชคดีแบบพี่ท่านนี้ก็ได้ที่เจอเหรียญกาญจนาแบบนี้ครับเจอเหรียญกาญจนาแล้วเจอเหรียญแบบนี้ไปลองค้นดูครับเผื่อพี่ๆอาจจะรับเงินอย่างเช่นชุดนี้ครับ4เหรียญ 19,000 บาทครับพี่ๆท่านใดที่รู้แล้วครับว่าเหรียญกาญจนาที่ขายได้ต้องเป็นแบบพระเศียรกลับรบกวนพิมพ์คำว่ากลับแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมนะครับรบกวนพิมพ์คำว่ากลับแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมนะครับดูนะฮะเหรียญ10กาญจนาปี39แบบนี้ขายได้มีราคาและขายได้ครับใครที่มีเหรียญ10กาญจนาแบบนี้ดูนะดูแล้วสังเกตตามแบบที่ผมบอกไม่ บอกว่าไงอ่ะจะบอกว่าหายากก็ใช่จะหาไม่ยากก็ใช่ครับบางทีเจอที5เหรียญ10เหรียญเลยนะเชื่อผมครับเหรียญแบบนี้มีอยู่จริงและขายได้จริงครับ capture ครับพี่ๆท่านใดที่รู้แล้วครับว่าเหรียญกาญจนาที่ขายได้ต้องเป็นแบบพระเศียรกลับ รบกวนพิมพ์คำว่ากลับแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมนะครับมาครับกราบงามๆครับกราบงามๆครับไปครับนี่ครับเป็นไงครับเพื่อนๆกับเหรียญกาญจนาภิเษกที่ผมบอกเพื่อนๆว่าถ้าเกิดใครมีผมยินดีรับซื้อนะครับไม่ว่าจะเป็นแบงก์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามนะครับพระเครื่องพระบูชาใครมีแล้วอยากจะขาย add ไลน์ ID ได้ตามหน้าจอแล้วลองส่งรูปมาประเมินราคาของของท่านมีราคาผมจะรีบตอบกลับทันทีนะครับแต่ถ้าเกิดของเพื่อนๆยังไม่มีราคากราบขออภัยมาณที่นี้นะครับขออนุญาตเปิดดูอย่างเดียวนะลายมันเยอะมากๆครับนี่ครับอย่างนี้ครับเครื่องกระเบื้องครับกาน้ำชาครับเครื่องลายคราม blue and white ครับนี่บ้านใดดูตามรูปเลยบ้านใดครับมีแบบนี้ครับนี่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  เดี๋ยวหยิบให้ดูเดี๋ยวหยิบให้ดูบ้านใดครับมีแบบนี้ผมรับซื้อนะมีถ้วยชามฝาแบบนี้ผมรับซื้อนะครับให้ราคาทุกท่านที่ยุติธรรมแน่นอนสำหรับเครื่องกระเบื้องนะครับใครที่มีนะฮะ add ไลน์มาได้หรือส่งรูปมาประเมินราคาได้มีเยอะๆผมสามารถเดินทางไปหาท่านถึงที่บ้านเลยนะครับใครที่อยู่ตามต่างจังหวัดมีแล้วอยากจะขายสามารถส่งไปรษณีย์เคอรี่ขนส่งทุกชนิดเนี่ยมาขายได้แล้วรับเงินสดกลับบ้านเหมือนกับท่านเดินทางมาหาผมเองถึงที่ร้านเลยนะครับ มาครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับกราบงามๆครับพี่ๆทุกท่านที่ร่วมกันกดไลค์กดแชร์ร่วมทำกิจกรรมนะครับขอให้ทุกท่านเนี่ยได้พบเจอเหรียญแบบนี้แล้วนำมาขายหรือนำไปเก็บสะสมได้แล้วรับเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านนะครับวันนี้นะครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยขอลาพี่ๆทั้ง 1,200 ท่านไปก่อนพบกันใหม่อาทิตย์หน้านะครับสวัสดีครับอย่าลืมนะพี่ๆจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดหัวใจรัวๆให้ผมด้วยนะครับไปแล้วครับ
สวัสดีครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามกาน้ำชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลอง add ไลน์ ID มาเลยนะครับ @bank0840721303นะครับหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านร้านเปิดทุกวันนะครับ